แดนนี่นักฟุตบอลรักปุ๊กลุกค่ะ แดนนี่ต้องบอกว่าปุ๊กลุกในวัยนี้เจ้าตัวเองก็เหมาะที่จะลงเอยเข้าสู่ประตูวิวาห์กับใครค่ะ แต่ดูเหมือนเธอจะพอใจกับสถานะที่เป็นอยู่นะคะ และให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลัก เป็นที่ทราบดีว่าความสวยและความเก่งของเธอเอง เธอเองก็เป็นตัวแทนของคนไทยที่ไปประกวดเวทีดังมาแล้วค่ะ ทำให้ถูกใจสำหรับนักบอลท่านหนึ่ง นักบอลคนนี้นั่นก็คือคุณแดนนี่ซิมสันนั่นเอง ช่วงนั้นในแฟนคลับมากมายก็ต่างลุ้นอยากให้สานความสัมพันธ์นะคะ ต่อมาฝ่ายชายที่มีดีกรีไม่เบาคนนี้ ถึงแม้จะเล่นในทีมเลสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก อีกฝ่ายก็ได้ทำการขอเบอร์โทรจากคนรู้จักและทำการส่งข้อความเพื่อพูดคุยกันแทบทุกวัน หลังจากที่คุณแดนนี่ฉลองได้แชมป์ในไทย เขาจึงนัดสาวปุ๊กลุกให้ไปเที่ยวเล่นต่างประเทศแม้ก่อนหน้าจะมีข่าวไม่ดีออกมาว่าฝ่ายชายเคยลงไม้ลงมือกับอดีตแฟน ซึ่งเธอบอกว่ารู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน ไม่ขอพูดเรื่องส่วนตัว คุยกันแบบเพื่อน ดังนั้นจึงไม่ได้คิดอะไร อย่างไรก็ตามสุดท้ายเธอก็ไม่ขอสานความสัมพันธ์ต่อนั่นเอง เหลือเพียงสถานะเป็นมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น สำหรับหนุ่มแดนนี่ก็เป็นนักบอลชาวอังกฤษค่ะ เล่นเป็นแบ็คขวาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกทั้งยังเป็นบุตรของคุณพ่ออดีตปีกซ้ายของแมนซิตี้ หลายคนอาจจะไม่รู้เจ้าตัวนั้นมีบุตรสาวติดมาหนึ่งคนก็คือน้องสกาย ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจะเป็นอย่างไรมารับชมกันค่ะ